สวัสดีครับอยู่กับช่อง PSR Tractor นะครับ ก็อาจจะห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็มาดูเช็ครถ วันนี้เป็นอาการ ล้อหน้าหลวมครับล้อหน้าหลวม ก็ สำหรับถ้ารถที่มีใบมีดมันจะเช็คง่ายนะครับ ก็ ใบมีดกดให้ล้อหน้าลอยแล้วก็โยก ซ้ายโยกขวาอย่างเงี้ย ถ้ามันหลวมมันจะกึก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 ได้ครับ มันก็จะไม่ดีนานๆไปก็อาจจะ ทำให้ลูกปืนแตกได้แล้วก็หลวม มาก <laughs> วิ่งไปล้อหลุดก็มีนะครับ ของผมเคยลูกปืนแตกนะครับหลุดทั้งเพลาทั้งดุมเลย ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ก็หลายตังค์นะครับ ก็คอยสังเกตนะครับของผมสังเกตก็คือนี่ครับ จระบีมันไหลออกมาเยอะแต่มันห่างมันหลวม ปกติมันไม่ไหลเยอะขนาดนี้ครับต่อให้อัดเยอะมันก็ไม่ไหลเละอย่างนี้ครับ ผมก็เลยสังเกตได้ ตอนที่เราไปไถมานะครับ ก็วิธีก็อย่างรถไม่มีใบมีดก็นี่ครับเอาแม่แรงขึ้น นะครับแม่แรงยกขึ้นให้ล้อลอย ครับพอลอยเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเช็คดูแล้วว่ามันหลวมแน่นะครับเราเอาแม่แรงลงก่อนครับแล้วก็ใช้ ประแจเนี้ย เปิดฝาครับฝาดุม นะครับเนี่ยผมเปิดไปแล้วผมคลายไปแล้วผมรู้ว่ามันหลวมแน่นอน นะครับ ก็ฝานี้ บางคนเขาชอบหลุดนะครับของผมไม่เคยหลุด เรารักษาเกลียวให้ดี ข้างในก็จะเป็นน็อต เนี่ย ฝาน็อตระบี เวลาใส่ก็ใส่ให้ดีนะครับเพราะตัวนี้ ถ้าเสียหรือปีนเกลียวนี่ลำบากแย่ครับ ก็ของผมนี่เคยเสียไปครั้งหนึ่ง ก็ตัวนี้เสียฝาเนี่ยเสียมันไม่กี่ตังค์ครับแต่ตัวนี้เสียมันหลายบาท ก็วิธีแก้ก็คือเอาไป เข้าโรงกลึงครับซื้อฝาใหม่ไปแล้วก็ให้โรงกลึงทำเกลียวรอบให้ใหม่ครับวิธีแก้ที่ง่ายสุดถ้าดุมเรายังดีนะครับ ถ้าดุมเราแตกหรืออะไรเงี้ยก็ หาเปลี่ยนใหม่ นี่ เดี๋ยวเราก็จะ เช็ดทำความสะอาดเนี่ยมันจะเป็นหัวน็อตเนี่ยครับ เราก็จะ อัดหัวน็อตนี่เข้าไป ผมใช้ตะปูนะครับเนี่ยปูสามเนี่ยพับไว้ แล้วก็จะคลาย น็อตอันนี้คลายเอาตะปูออกแล้วก็คลายแล้วก็หมุน หมุนอัดเข้าไปครับพอลูกปืนเรายังดีอยู่ เนี่ยมันจะหลวมผมจะโยกให้ดูแต่มือผมจะสั้นป่ะไม่รู้ มันจะขยับได้ครับ ขยับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันโยกได้ แต่มือผมก็โยกด้วยเนี่ย คือมันโยก มันหลวมแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมขอลอง ทำก่อนเพราะว่าถ่ายคนเดียว ครับตอนนี้ผมก็นี่ แกะออกแล้วครับ นี่ตะปู ใช้ครีมมันจะใส่กันคายครับ ใช้ตะปูเนี่ยผมใช้ตะปูเนี่ยง่ายๆนะไม่ได้ใช้ปิ้นใช้อะไรครับ เนี่ยมันจะหลวม แล้วครับเนี่ย อันนี้คือหมุนออกให้ดูก่อนเลยครับเนี่ยมันหลวมแน่ เนี่ยข้างในจะเป็นลูกปืนครับ แต่เราก็แค่อัดเข้าไปครับแต่นี่ผมจะลองถอดดู ว่าลูกปืนข้างในดีไหมยัง ใช้ได้ไหมอะไรไหมครับ โอ้ยโทษครับ แต่ก็จะเละหน่อยครับก็จะระบี หลุดออกมาแล้วไหล ถ่ายมือเดียวด้วยครับ ไม่ถนัดเลย นี่เป็นลูกปืน ข้างในจะมีลูกปืนอีกตัวนะครับเหมือนกัน นี่ข้างในก็มีลูกปืนอีกตัวอีกชุดหนึ่ง อย่างนี้แค่อัดก็พอครับเนี่ยไม่เป็นไร อัดใหม่อัดเข้าไปใหม่แล้วก็อัดจระบีเข้าไปใหม่ก็พอ แต่เบ้านี้หลวมนะครับเนี่ย อาจจะเปลี่ยนเบ้าใหม่ แต่ผมว่าอัดเข้าไปได้ไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้ามีปัญหาเราก็เปลี่ยนใหม่แค่นั้นเองเราเช็คดูเบื้องต้น นะครับ แต่จริงไม่ต้องถอดก็ได้ผมอยากถอด ก็เดี๋ยวผม ประกอบแล้วก็อัดน็อตเข้าไป ขอหยุดวิดีโอก่อนครับครับทีนี้เราใส่แล้วใช่ไหมครับใส่น็อตใส่หัวให้ดีเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยใช้ปากแกปากโก้นะครับ อัดให้แน่นอัดให้แน่นอัดให้แน่นนะครับ แต่ทีนี้เราก็ใส่ตะปูครับหรือปิ้นก็ได้แต่ผมใช้ตะปูนี่เนี่ยหาง่ายตามบ้านเรา งอให้ดีครับงอยังไงก็ได้ไม่ให้มัน ออกมาข่วนอะไม่ให้มันออกมาข่วนฝานะครับ ฝามันจะหมุนแต่เพลาเนี่ยอยู่กับที่แล้วก็งอให้มัน อยู่อย่างเงี้ยครับใช้ได้ ทีนี้ ฝานี้เนี่ยเราจะเอาจระบีใส่ฝาแล้วอัดเข้าไปเลยก็ได้หรือจะอัดจระบีที่หลังก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ จริงๆก็ล้างทำความสะอาดก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยว คลิปมันยาวครับก็เลยเนี่ยปิดไปเลย เนี่ยค่อยๆหมุนนะครับอย่าให้มันปีนเกลียวหมุนไปทางหน้ารถ หมุนไปทางหน้ารถ หมุนออกหมุนหันลอยหลังถอยหลังกลับรถครับ ถ้าเกลียวเสียหรืออะไรเงี้ยต้องไปโรงกลึงนะครับ บางคนเขาก็จะใช้น็อตล็อกฝานี้แต่ผมไม่ต้องใช้ครับไม่เคยใช้ ไม่เคยหายด้วยครับ เราปิดให้ดีทำให้ดีมันก็ไม่หายครับ แล้วก็ใช้ประแจอัดให้แน่น ทีนี้มันหมุนตามเราก็เอาแม่แรงลงครับ เราเข้าไปเอาแม่แรงลง อึ๊บ อึ๊บ ปลดแม่แรงลงเลยครับนี่ ปึ๊บปลดลง ให้เราอัดให้แน่นครับอึ๊บ พอเราอัดน็อตตัวในแน่นแล้วที่ฝานี้เราอัดปกติ ทำมือเดียวนะครับขออภัยถ้าบางมุมบางอะไรมันไม่ชมมันไม่ค่อยดีก็ เราก็อัด ครับถ้าเราอัดแน่นมาแล้วนะครับก็นี่ประกอบอัดแน่นปิดฝาเรียบร้อย มันก็จะไม่โยกแล้วครับเนี่ยข้างในเนี่ยเราไม่ต้องแม่แรงขึ้นเราก็โยกดูได้ครับ โยกตัวรถเนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันขยับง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 ับแล้วก็นั่นแหละแต่ว่าหลวมครับ เนี่ย ถ้าขยับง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 ี้ได้เนี่ย ผมจะโยกให้ดู เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะขยับได้ เนี่ยคือล้อหลวมเนี่ยผมข้างนี้ผมขึ้นแล้วหลวมหลวมนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูล้อเนี่ย เนี่ยขยับได้ เนี่ยล้อขยับได้ เนี่ยเงี้ยอย่างเงี้ย หลวมครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูครับ อัดเหมือนวิธีข้างนู้นเลยครับเนี่ยเราหาปิ้นล็อกก่อนปิ้นล็อกก่อนแล้วก็อัดน็อตเข้าไปได้เลย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ครับ ครับตอนนี้ก็อัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ โยกแล้วเป็นไงครับนี่ไม่ขยับแล้วครับอัดจนอัดเข้าไปให้แน่น เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับค่อยอัดจระบีทีหลัง หรือจะอาจจะบีใส่นี่ก็อย่างที่ผมบอกแล้วก็อัดเข้าไปได้เลย อันนี้จะหมุนกลับหลังตัวรถครับสลับกับข้างนู้น เนี่ยต้องค่อยๆหมุนให้ดีนะครับไม่ได้เลยเกลียวเนี่ย ถ้ามันเข้ามันก็จะหมุนง่ายถ้าไม่เข้าอย่าไปฝืนครับ เดี๋ยวดุมเสีย นี่ครับ เดี๋ยวเราแม่แรงลงแล้วก็อัด เนี่ยครับมันก็จะไม่โยกแล้วครับเนี่ย นี่ผมโยกแล้วเนี่ยแต่ว่ามันล้อมันลอยอยู่ มือจะสั่นตรงนี้จะไม่ขยับ ถ้ามันหลวมมันจะกึบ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  แต่ถ้าอยากให้แน่นเลยก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่ครับแน่นแน่นอน ก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมติดตามทุกท่านนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ